สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านจ้า นอกระเบียง ต้นกล้วย ต้นกล้วยปลูกไว้จ้า ปลูกไว้อยู่ระเบียง แล้วก็ต้นไม้หลายอยู่จ้า มื้อนี้เฮาได้หยังกินเนาะจ้า มื้อนี้เฮาได้ซุปเห็ด ป่นเห็ดหรือว่าซุปเห็ด อันทานซุปค่ะ มื้อนี้ซุปเห็ดจ้า มาจ้า มากินกันเลยเนาะ บ่เว้าร่ำทำเพลงละจ้า เมื่อย ฟ้อนเมื่อกี้นี่เมื่อยค่ะ ก็มากิน มาจ้า มาขวดครกเลยจ้า ซุปเห็ดจ้า เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่จ้า ได้เห็ดมาแต่ตลาดจ้า เห็ดสดๆ นี่ล่ะค่ะ มาจ้า มากินนำกันจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ นี่จ้า กำลังฮ้อนๆ มาจ้า พ่อแม่พี่น้องทางนั้นได้หยังกินน้อ มากินนำกันเด้อจ้า มาจ้า ยับมาตอดมาจ้า กินนำกันหลายๆ คนจั่งแซ่บเนาะจ้า มาจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับซุปเห็ด เข้ากันดีปานหยังจ้า ค่ะ กับอบไก่ ผักชีลาว มื้อนี้กินข้าวนอกบ้านแซ่บจ้า ท่ามกลางต้นไม้อะ ต้นกล้วยเด้อค่ะนี่ มื้อนี้เป็นนางตานีจ้า ป่นเห็ดก็ป่นง่ายๆดอกจ้า เฮ็ดไว้ในท้ายคลิปเด้อจ้า วิธีเฮ็ดง่ายเด้อจ้า คิดว่าก็เฮ็ดเป็นกันหมดละจ้า เมื่อกี้อบพริกไว้ มันบ่เผ็ด เอาพริกป่นใส่อีกจ้า มันแซ่บ เผ็ดตื่ม กินไปคุยไปก็แซ่บเด้อจ้า ผักหลายๆเนาะจ้า แซ่บ ได้หมากองุ่นมาอีกแล้วจ้า หมากองุ่นป้าข้างบ้าน เอิ้นบอกเพิ่นอยู่เด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นได้ยินบ่บุ ป้า ป้า ขอหมากองุ่นแหน่เด้อจ้า เพิ่นก็บ่ตอบมานี่ล่ะ ก็แสดงว่าเพิ่นก็สิได้ยินอยู่ดอกเนาะจ้า ยามใดก็ไปเด็ดแต่ของเพิ่น <laughs> ลาวบ่หวงดอกยายอันเนี่ย ย่างกายยามใด เอิ้นกินแต่ซ่า ผู้เฒ่าเนาะ บ่มีหมู่ ลาวก็หาหมู่คุยอะจ้า มา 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 มากินข้าว มากินซ่า มากินขนมกับฉัน เธอสิไปไส ผู้เฒ่าเพิ่นอยากมีหมู่คุย เห็นเฮาย่างกายละชวนไปนั่งคุยโลดจ้า ลางเทื่อก็คุยนำเพิ่นอยู่ ลางเทื่อก็บ่ได้คุยนำเพิ่นจ้า น่องไก่ อกไก่ ป๊า ซุปเห็ดว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเด้อจ้า เติมพริกป่นใส่อีกจ้า เห็ดบ้านเฮาออกแล้วบ่ฮึจ้า เห็ดละโงก อยากกินแกงเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งซี้เนาะจ้า บ้านเฮาหลาย ผักสลัด แต่น้อยๆ จื่อได้ เห็ดเผาะ ผัดเห็ดเผาะ คุณแม่เพิ่นผัดเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ แล้วก็แกงเห็ดเผาะ ป๊าด หลายปีแล้วเด้อจ้า บ่ได้กินเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผิ้ง แนวมักจ้า ไก่อบ กระเทียม ใส่กระเทียมจักหน่อย กระเทียมสับ ต้นซุมนี้เอามาปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆ เด้อจ้า จนใหญ่ กินคำใหญ่หลายแค้นข้าว น้ำยาอุทัยทิพย์จ้า ขันบ้านเฮาจ้า พาข้าวกับพาข้าวบ้านเฮา เอามาแต่บ้านเฮาจ้า บ่ได้ไปลักอยู่วัดเด้อจ้า ซื้อมาแต่บ้านเฮาจ้า โอ้ย จกอุสัน จกข้าว เฮ้ย บัดนั้นอยากจ่อย มื้ออื่นจั่งลดเนาะจ้า มื้อนี้กินซะก่อน มื้อนี้มีหมู่กินก็กินซะก่อนจ้า ไผน้ออยากกินนำ ผักชีลาวอยู่เนี่ยแซ่บเด้อจ้า หอม หอมคือบ้านเฮานี่แหละจ้า ผู้ลางคนที่อยู่นี่เนาะจ้า ซุมแม่บ้านเพิ่นก็ไปทอดใส่ไข่ เฮ็ดคือผักชะอมนี่ล่ะจ้า หั่นๆๆ ตีไข่ใส่แล้วก็ทอด คือชะอมทอดไข่นี่ล่ะจ้า แซ่บคือกันจ้า เห็ดฟางเด้อค่ะ อยู่นี่จะปลูกเห็ดฟางหลาย ที่เห็นเด้อค่ะ มีเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า จ้า ที่เห็น เห็ดอื่นบ่ค่อยเห็นจ้ะ เห็นอยู่สองเห็ด บ้านเฮาช่วงใดเนาะจ้าเห็ดออก อยากกลับไปเก็บเห็ดแหมบ่เคยเก็บดอกจ้า แต่ว่าเป็นตาม่วนนะจ้าเก็บเห็ดเอามาแกง เห็ดสด เห็ดสดๆเอามาแกง ซดกินร้อนๆแหม แกงใส่ใบมะขาม จื่อได้เห็ดเผิงนะจ้าเห็ดเผิงบ้านเฮาแกงใส่มะขาม เอ้ยแกงใส่ใบมะขาม อันมะขามอ่อนยอดมะขามอ่อน กินจั่งใดก็ยังบ่ยุบกินหลายอยู่เดะจ้ายังบ่ยุบกินผู้เดียว กินข้าวแล้วแล้วเฮามากินเชอร์รี่กินผลไม้ล้างปากนะจ้ามื้อนี้เฮามากินเชอร์รี่สีเหลืองจ้า อันพันธุ์มิราเบลมาจากอันแอฟริกาใต้ว่าซั่นจ้าพันธุ์สายพันธุ์นี้แต่อยู่นี่อยู่ตุรกีเพิ่นบ่ค่อยปลูกกันปานใดนะจ้าอยู่ตุรกีเพิ่นสิปลูกพันธุ์สีแดง จ้าเฮามาเบิ่งสีแดงกับสีเหลือง สีแดงถ้าบ่สุกออกดำๆเพิ่นสิส้มจักหน่อย แต่ว่าถ้าออกดำๆเพิ่นสิหวาน แต่ว่าเฮาลองมาซิมพันธุ์นี้จ้าพันธุ์สีเหลือง มันสิเป็นจั่งใด หวาน หวานจ้า หวานหวาน เพิ่นสิบ่ค่อยมีกลิ่นปานใดแต่ว่าสิกลิ่น ออก จัก กลิ่นออกจักหน่อยจ้ะ แล้ว สีแดงก็มัก ช่วงนี้เชอร์รี่ใกล้หมดแล้วเด้อจ้าต้องฟ้าวกิน มันสิหมดละจ้า ประมาณปลายเดือน ปลายเดือนนี่ก็เชอร์รี่หมดละจ้า อันมันสิมีเชอร์รี่อีกสายพันธุ์หนึ่งมันสิเป็นอันหน่วยน้อยๆเพิ่นเอามาเฮ็ดแยมค่ะ อันพันธุ์น่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้ส่วนมากเพิ่นสิพากันกินสดจ้า เอามากินสีเหลืองสีเหลือง หวาน หวานฉ่ำ พันธุ์สีเหลืองนี่บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อจ้า ส่วนมากสิเห็นพันธุ์สีแดงขายหลาย สีเหลืองเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยนิยมปลูกปานใดจ้า คนบ่ค่อยนิยมกินมั้งคะ แต่ว่าแซ่บเด้ล่ะ แซ่บ ที่กินเด้อจ้า คิดว่ากะแซ่บพอๆ กันนั่นแหละจ้า แต่ว่าสีเหลืองจะหวาน สีแดงนี่ ถ้าเพิ่นเป็นสีประมาณนี้ เพิ่นจะบ่หวานปานใด ถ้าเป็นสีดำๆ ดำๆ จะหวาน กินสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองแซ่บหวาน ต้องฟ้าวกินค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิหมดหน้าเพิ่นแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เชอร์รี่สีเหลืองนะคะ เรากำลังมาซื้อเชอร์รี่สีเหลือง โลละ 20 TL หรือประมาณ 40 บาท ถูกมากค่ะ เราได้เชอร์รี่มา 1 กิโลค่ะ องุ่นริมรั้วบ้านคุณป้า เห็ด หอมหัวแดง กระเทียม พริกสด เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบนะคะ ป่นเห็ดหรือซุปเห็ดของเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้า วิธีทำง่ายๆ ค่ะ